เราชาวหัวไทรขอรู้เรานะครับ เราดีใจที่ท่านประทับใจพ่อค้าแม่ขายของเรา นะครับ เรามีอาหารอร่อยทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยพุทธไทยมุสลิมนายกวิวัฒน์ท่านนี้สวัสดีพี่บังสั้นด้วยนะครับพี่บังสั้นครับผมสวัสดีครับนะครับ เราอยู่กันตรงนี้นะครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งอีกครั้งหนึงครับเป็นนิมิตหมายที่ดีครั้งหนึงที่พวกเราคนรักชาติได้มาประโลมให้กับพี่น้อง
น่ากินเป็นเลย
อะไรเบอร์ดี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมสัมผัสบรรยากาศหลาดริมคลองหัวไทรที่นี่หัวไทรที่นี่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับพบกันทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย3โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ วันนี้เราพบกันวันอาทิตย์ที่ 23 เดือนสิงหาคมประจำปีพุทธศักราช 2563 ในขณะนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ฝนก็ตกโปรยปลายลงมา ตอนนี้แล้งสนิทแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เชิญชวนนะครับ ท่านที่เคารพทุกท่านเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรที่นี่หัวไทรที่นี่หลาดริมคลองหัวไทรพบกับอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองสินค้าโอท็อป ของดีเมืองหัวไทรมากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอที่ไปถ่ายที่สวนส้มโอทับทิมสยามของคุณสาวที่หมู่ที่ 11 บ้านไอ้ศรีตำบลไทรขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็ทางเจ้าของสวนคุณสาวสุภัสราทองเอี้ยง ก็ได้นำมาจำหน่ายบริการลูกค้าขาประจำที่หลาดริมคลองหัวไทรทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย3โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ลูกนี้ใหญ่นะครับ ลูกนี้เท่าไหร่ครับแม่คะ ลูกนี้ 250 นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นลูกที่ใหญ่มากนะครับ หนักมากทีเดียวนะครับ รับประกันว่าอร่อยมาก อร่อยนะครับ หรือท่านจะซื้อไปที่แกะแล้วเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ นี่แพ็คนี้ก็ 100 บาท 100 บาทขาดตัวนะครับคุณผู้ชมครับ อยากกินแล้วใช่ไหมรู้นะว่าท่านอยากกินแล้วมาเลยมาที่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับ ถ้าท่านอยากกินนะครับ มาที่ใต้สะพานหลาดริมคลองหัวไทรทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับ แพ็คนี้แกะเรียบร้อยนะครับ รับประทานได้เลยนะครับ100 บาทนะครับ สวยมากสีส้มอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ อร่อยมากคุณผู้ชมครับ แพ็คนี้ก็ 50 บาท 50 บาทขาดตัวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ผลผลิตจากส้มโอทับทิมสยามนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นการประกอบสัมมาชีวะที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เก็บหอมรอมริบไปให้ลูกได้เรียนหนังสือนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่สวนส้มโอทับทิมสยาม คุณผู้ชมครับนี่คือ กิ่งนะครับสามารถที่จะซื้อไปเพาะพันธุ์ไปปลูกขยายพันธุ์นะครับ150 บาทนะครับนี่สมบูรณ์มากทีเดียวพร้อมที่จะเอาไปลงหลุมไปปลูกได้เลยนะครับรับประกัน2 ปีได้รับผลผลิตนะครับติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับนี่เจ้าของร้านทำน้ำ
อันนี้เป็นถ้วย พวกเราชาวหัวไซยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษนะครับทุกๆฐานทุกๆศาสนาครับพี่น้องครับพูดจาปราศัยกันแบบจัดผีจัดน้องนะครับ ซ้ายมือ แดนดินถิ่นที่อำเภอสิชล ได้โปรด
คุณผู้ชมครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับเปิดให้บริการทุกวันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะครับหมายเลขติดต่อร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม 0841 8 แล้วก็15 0841 8 แล้วก็15นะครับแล้วก็ขอฝากร้านอาหยีเนื้อย่างเกาหลีไว้ด้วยนะครับบริหารงานโดยอาจารย์ประพลและอาจารย์คณิษฐาอัตจักรนะครับเปิดให้บริการทุกวันเว้นระยะห่างทางสังคมอยู่นะครับ มีมาตรการป้องกันนะครับมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างเรียบร้อยนะครับติดต่อได้ที่0นะครับ0819783539 0819783539นะครับ ร้านอาหยีเนื้อย่างเกาหลีนะครับบริหารงานโดยอาจารย์ประพลและอาจารย์คณิษฐาครับ
แดนดินถิ่นที่อำเภอสิชล ได้โปรดสงสาร
คุณผู้ชมครับจุดตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายสินค้าชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เทศบาลตำบลหัวไทรนะครับซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษนะครับมาจำหน่ายณจุดที่นี่นะครับ
ก็ให้
เก็บออกเลยว่ะ สนามเดินมันเป็นใจให้ไปต่างเดียว สนามเดิน
เอาไม้ประกอบกันเลยกับไม่ สร้างมาคนไหนเอาไม่เร็วเอิ้น คือมีอ่ะ
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้พาคุณผู้ชมสัมผัสบรรยากาศหลาดริมคลองหัวไทรในขณะนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็ขายดีนะครับขายดีมากเลยผู้คนค่อยทยอยมานะครับเดี๋ยวมาที่ร้านน้ำเต้าหู้โกจุกใบเตยนะครับวันนี้จะถ่ายคลิปวิดีโอนี่การันตีด้วยโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีน้ำฟักทองเย็นด้วย
นี่ มาร้านนี้ถ้าไม่ได้กินน้ำเต้าหู้โกจุกใบเตยเหมือนกับไม่ได้มา
วันนี้ เพื่ออิ่มท้องน้ำฟักทองนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับสุด นี่ครับมาร้านนี้แล้วจะต้องได้กินน้ำเต้าหู้โกจุกใบเตยแล้วก็น้ำฟักทองเชื่อมนะครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ครับผม เนื่องจากฝนมันตกไปนิดนึงนะครับบรรยากาศก็เลย มีคนนะครับมาเที่ยวไม่มากครับที่ไรที่ไรครับ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับอาทิตย์หน้าวันที่30นะครับวิเชียรอาทิตย์ที่30นะครับนำโดยท่านสมพงษ์มากมานี่นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
มาหมอบป้ายนะครับ
ครับ
ลาดนะครับ ลาดปลอดแอลกอฮอล์นะครับต้นแบบนะครับมาสำหรับลาดริมคลองหัวไทรนะครับ
อืมครับ ครับผม
อย่าลืมนะครับอาทิตย์หน้ามาต้อนรับ
ครับ
ท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชสมพงษ์มากมานี่นะครับหมอป้ายรางวัล
ครับ อาทิตย์ที่30 สิงหา
ครับอาทิตย์ที่30 สิงหานะครับ เป็นลาดนะครับที่ปลอดแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
พอเราย้ำเสมอมาตั้งแต่เราเปิดลาดเลยไปเยี่ยน
ครับ
ลาดเราปลอดแอลกอฮอล์นะครับปลอดโฟม100%นะครับ ปลอดน้ำอัดลม 100%นะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับมาร้านนี้ต้องได้กินน้ำฟักทองเชื่อมอร่อยมาก
น้ำคุณภาพเพื่อสุขภาพ
น้ำฟักทองปั่นนะครับอร่อยนะครับคุณภาพแล้วก็มีน้ำเต้าหู้นะครับอย่าลืมนะครับอุดหนุนโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยที่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ขนาดฝนตกช่วงเย็นนะครับก็ยังมีผู้คนหลั่งไหลกันมาเยอะแยะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหลาดริมคลองหัวไทรนะครับมีอะไรดีๆกว่าหลายคนคิดนะครับ ถ้าท่านไม่เคยมาก็ถือโอกาสมานะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับณสถานที่ที่มีสินค้าโอท็อป สินค้าอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองมากมายทีเดียวนะครับผู้คนก็ฝักใฝ่เดินไปมากันเยอะแยะนะครับแล้วก็มีดนตรีเพราะๆในขณะนี้นะครับโฟกซองคนดอนก็กำลังขับกล่อมเสียงเพลงอยู่นะครับผู้คนก็เดินไปมาหาซื้ออาหารรับประทานนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ จุดตรงนี้นะครับโกจินเมนูผัด20 บาทไส้กรอก20นะครับมีหลายเมนูให้เลือกนะครับนี่ไส้กรอกก็มีนะครับ ครับคุณจอมก็โอ้ลูกสาวตัวเริ่มเลยเหมือนพรทิพย์นาคหิรัญกนกเลยนะครับโอ้อย่างนี้ต้องเล่นบาสแล้วอย่างนี้ตอนนี้ ผู้คนก็กำลังเดินหาซื้ออาหารนะครับ เดินไปเดินมานะครับเยอะแยะนะครับจุดตรงนี้ก็อร่อยนะครับ อร่อยเวอร์นะครับปังเวอร์นะครับแม่ค้าก็น่ารักนะครับนี่มาอุดหนุนกันได้ที่ หลาดริมคลองหัวไทรอยู่ฝั่งตะวันตกมาจุดตรงนี้นะครับแกงไตปลาปักใต้บ้านเรานะครับหอมนะครับน้ำพริกแมงดาแม่มงกฎนะครับสุดยอดมากๆครับกินน้ำพริกนี้ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนนะครับน้ำพริกนรกน้ำพริกสวรรค์แล้วก็ ข้าวคลุกกะปินะครับนี่ครับนี่แม่ค้าก็น่ารักนะครับ โอเคสุดยอดมากครับ จุดตรงนี้น้องเล็กหอยทอดคุณผู้ชมครับน้องเล็กหอยทอด โอ้นี่ครับโอ้โหร้อนๆนะครับคุณผู้ชมครับร้อนๆนะ ครับ ไม่เป็นไรไว้ขายเถอะ ขนมโคมะพร้าวน้ำหอมโตโน่สูตรโบราณนะครับน้องซันนี่ไก่ทอดนะครับวายผูกพันลูกชิ้นอินทรีนะครับปูมโนราปลาจ้องม่องนะครับนี่โอเคขอบคุณมากครับสลามอะลัยกุล นี่ครับพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับขายดีร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขายดีถ้าท่านดูใน อร่อยนะครับรับประกันเอาขอบคุณมาก ขอบคุณครับรับประกันการันตีด้วยความอร่อยนะครับร้านนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับท่านมาอุดหนุนได้นะครับกัลยาติ่มซำยังไม่ทันชิมก็อร่อยแล้วจะหมดแล้วแม่ค้าโอ้โห
ขอบคุณนะคะ แวะนะอาทิตย์หน้านะ
สุดยอดมากแม่ค้าบอกว่าหมดแล้วที่ร้านนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยมียำเยอะแยะนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอดมากๆครับสวัสดีครับขายดีไหมครับ
ขายดีมากๆเลยค่ะ
ขายดีมากแม่ค้าก็ชื่นใจชื่นใจ ได้ครับ <laughs> แควกไม่ทันแล้วแควกไม่ทันแล้วตีต้าทะเล <laughs> ข้าวเหนียวไก่ทอดน้องตีต้านะครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ที่ท่านจะมอบให้กับดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มนะครับเดินมาตั้งแต่ทิศเหนือจดทิศใต้เหนื่อยเมื่อยล้านะครับแต่ว่าด้วยแรงศรัทธาด้วยฝันกำลังใจด้วยความใจดีของพ่อค้าแม่ค้าให้ขนมมาเยอะแยะนะครับขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากขอให้ขายดิบขายดีทุกคนเลยครับทุกคนนะครับขอบคุณมากทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านชมใน YouTube ช่วยกด Subscribe หรือกด ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเดี๋ยวจะขึ้นตอนท้ายๆนะครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมเดิน เที่ยวนะครับ ก็การถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ คุณดำสุวรรณรัตน์นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเปิดให้บริการทุกวันติดต่อได้ที่เบอร์ 0841ตอง8แล้วก็155นะครับ 0841ตอง8 155นี่ครับคุณผู้ชมที่เคารพนะครับตอนนี้นะครับ ดวงอาทิตย์อัสดงแล้วนะครับประมาณ1 ทุ่มเศษๆนะครับไฟแสงสีเสียงระยิบระยับสะท้อนกับสายน้ำแห่งอารยธรรมนะครับผู้คนก็ซื้อสินค้าอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับมานั่งรับประทานกันอย่างมีความสุขมากนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับก็จะพาคุณผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่คือ บรรยากาศของหลาดริมคลองหัวไทรนะครับซึ่งผมดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มดีเจหมาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสาแล้วก็ดีเจหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อพอประมาณนะครับ ตอนนี้ดีเจวูดดี้เนเวอร์ไดนะครับดีเจ กิตติมศักดิ์นักร้องรับเชิญจากท่านนายกนะครับกำลังขึ้นเวที นี่ครับผู้คนก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหมอโตนะครับสวัสดีทุกคนนะครับนี่คือบรรยากาศสายน้ำแห่งอารยธรรมนะครับคุณผู้ชมครับช่วยกดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยโอ้โหนี่สุดยอดมากๆมาจากเทศบาลตำบลการะเกด อำเภอเชียรใหญ่นะครับสุดยอดมากๆครับครับก็จะเดินไปเรื่อยๆแหละครับเดินไปเรื่อยๆนี่จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดเซลฟี่หลาดริมคลองหัวไทร นี่ครับผู้คนก็เยอะแยะทีเดียว ผู้คนเยอะแยะนะครับสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆเยอะแยะ ครับคุณผู้ชมครับได้พาคุณผู้ชมเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรค่อนข้างจะทั่วแล้วนะครับ ก็คงจะได้ชมอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอให้ท่านได้ชมอย่างมีความสุขแล้วก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ และก็ขอบคุณร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรัตน์อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาในสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับขอบคุณร้านอาหยีเนื้อย่างเกาหลีด้วยนะครับบริหารงานโดยอาจารย์ประพลและอาจารย์คณิษฐานนะครับสำหรับวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมเที่ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสดีๆเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ